สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกคนนะครับวันนี้ผมก็พามากู้ลอบกันนะครับเราก็ดูด้านหลังนะครับโอ้โหฝน ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่าตามไปเลยไปครับ ฝนยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ เอาครับ ยังไงผมขอลงก่อนนะครับ ไป ทางดู ไว้ก่อน อ้าวมีครับ ว่ามี หมานอีกแล้วครับ ร่องใหญ่ครับ ยอดเลย ดูกันชัดเลยครับ นะครับ นั่ง นั่งก่อนนะ
ขึ้นมาในเรือเลย
ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ยอดเลยครับฝนวันนี้ ตกกระหน่ำ โอ้โห ใหญ่อยู่ครับเจ๋งเลย ไปครับไปดูลูกต่อไปเลย ไปครับผม มาครับมาดูกันตอนนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ อ๋อเมื่อลูกเมื่อสักพักเมื่อกี้ก็ ฝนตกอย่างหนักเลย นู่น อยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าลูกนี้จะหมานหรือเปล่าไปครับ ถึงแล้วครับผม ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึง รอบลูกนี้แล้วกันละ จะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย โอ้เงียบ หมาไม่เอ่ย โอ้ยมีครับ อ่า มาแล้วครับยอดเลยนี่ โดนครับ อืม ปลากระสงครับ ก็ปลานิลครับ ก็นี่ครับปลาปลาหมอโอเคเดี๋ยวไงมา เทให้ดูกันเลย นี่หมานอยู่ครับ ครับไปดูรอบลูกต่อไปเลยไปครับผม มาครับมาดูอีกหนึ่งลูกครับ ว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าจะหมานไหม มาครับ นี่เลยครับ จะหมานมันครั้งที่แล้วหรือเปล่าเอ่ย เงียบเงียบ มาครับเดี๋ยวยกกันเลย โอ้โห มีครับ ปลากระสงกับปลากดนะครับ อืม โอเคเดี๋ยว เอาออกก่อนครับ ใสสวยนะครับ โอเค มาครับกระสงอีกหนึ่งตัว นี่ นี่ครับ ใส่ถุงอวนก่อนเดี๋ยวมันจะกระโดด อุ๊ยจะ หลุด โอเคใส่ก่อนเลยเดี๋ยวจะหลุดครับ นี่นะครับ ทั้งหมดห้าลูกนะครับ ยังไง ไปดูกันต่อนะครับ ไปครับ มาดูรอบลูกสุดท้ายกันครับผม ว่าจะมาหรือเปล่าเอ่ย มาครับ อืมอ้าว อะไรติดอวนเอ้ยติดรอบ มา มาชมกันครับ พร้อมๆกันเลย จะมาหรือเปล่าเอ่ย ฮ่าฮ่า ช่อนใหญ่ครับโอ้โห ตัวนี้ โอ้ย สวย ตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไงขอเอาปลาออกก่อนครับ โอ้ย สุดครับ แกะถุงอวนก่อน โอเค เอา ตัวนี้ออกก่อนครับ เดี๋ยวใส่ก่อนเลย เป็นหลุด โอเค ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ลอบทั้งหมด ห้าลูกนะครับโอ้โห ช่อนสองตัว แล้วก็ปลากดนะครับ แล้วก็รวมทั้งปลากระสงปลานิลสารพัดนะครับ วันนี้ถือว่าหมานทีเด็ดเลยครับ โอเคถ้าว่าพี่ๆนานาชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย นี่ดูกันครับ นี่ครับมาอีกแล้วฝนโอเคครับ